ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ งงเลยดิวันนี้มาทำไมมาเกมนี้ โอเคก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม WWE Raw vs SmackDown 2011 นะครับ ไปเลย วันนี้แมตช์ก็คือ John Cena เจอ Randy Orton ในแมตช์ที่ชื่อว่า Single Extreme Rule หรือในแมตช์ Hardcore อะไรอย่างงี้นี่เองนะครับไป ไม่ต้องสนใจอะไรหรอก หาตัวเกมนี้ไม่เจอโทษ เดี๋ยวหาเจอแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะ ถ้ามีนะ ไปยืมน้องมาเฮ้ ยืมน้องมาเล่นก็เงี้ยแหละ ต้องเข้าใจเว้ย น้องอยู่ป.3 เอง มาเป็น John Cena ครับ ตอนนี้ลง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 ทำไม ลงเล่นก็วิ่งเล่นดิครับ งงงอีก ต่อยหน้า ต่อยมองหมอคู่ปรับตลอดการซีหน้าออตันต่อยต่อย บิดบิดบิดล็อกปุ๊บ หัวทิ่ม ไม่เอาอ่ะยังส่งโค้ช extreme กระทืบไปก่อนกระทืบ หลบได้หลบได้ shoulder block เดี๋ยวครับ ลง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 นั่นแหละทำดีเพื่อน แล้วก็หยิบของชึบเอาอะไร kendo stick ดีครับ เราถนัดของชิ้นนี้มาเลยเพื่อนมา จะโหยวืดวืดมากอ่ะเพื่อนไปเทียนโอ้ยเอาเก้าอี้มาว่ะ เอาเก้าอี้มาทำไม โจโอ้ยหลบได้อุ้ยชุบแจ๊ะเราไปหนึ่งดอกไปแล้ว ต้อง hardcore hardcore ใส่มัน คู่ปรับตลอดการ โป๊ะเข้าไป ไม้หักอะไม่เป็นไรเก้าอี้ต่อครับ มันหยิบขึ้นมาให้เรา จัดเข้าไป จัดเธอไป อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งดอกสุดท้ายทื้อมันได้4ทีมันได้4ครั้งครับ shoulder block ใส่แล้วเราต้องไปยืนที่หัวครับใส่ signature ได้ใส่ซิกโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก เข้าใจไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโอ้โหโดนอีกแล้ว โดน dropkick นะครับ ลุกลุก เด้งเด้งเชือกเด้งเชือก shoulder block ไม่ล้มอีกโถ เด้งเชือกเด้งเชือกเชือก shoulder block ว้าว fail มากวันนี้ทำไมเล่นมวยปล้ำกากวะเฮ้ย shoulder block โอ้โหไม่เป็นไรอีกแล้วเฮ้ย ต่อยแม่งหน้าทิ่มเลยครับไม่ต้องคิดมากโอ้โหยังลุกอีกบอกแต่เพิ่งลุกจะใส่ signature เข้าใจไหม เฮ้อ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  ใส่ finish แม่งเลยแต่จบแต่แมตช์ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ Extreme Rule ทั้งทีแมตช์แห่งความ Extreme นี่มันจะจบ ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไหนไปไหน ไม่กดหรอกเว้ย มาเลยพี่น้องไปแล้วโชะเข้าไปเต็มเต็ม กดกดกด กดแล้วหลอกล่อ Two อึดทุบโอ้ยไม่ยอมด้วยเราเล่นกดเองแหละ ต่อยมันต่อยให้ล่วงต่อยให้ล่วงแล้วขึ้นครับขึ้นเชือกทำไมครับ Extreme ครับแมตช์ Extreme ต้อง Extreme แล้วก็เจ็บเอง ใช่ไหมเจอลักษณะแม่งเจ็บเองวะ แม่งใช่เลยอ่ะมันไม่ใช่แบบ คิดเองอะคือมันเจ็บเองจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้ ลุกดิ แล้ววิ่งเนี่ยครับรอใครตัดริบบิ้นเลย เรียกเดี๋ยวดูนี่เรียกคนเสียงเชียร์มั่งเฮ้ยไปเฮ้ยยืมกีตาร์หน่อยดิเพื่อน ไอ้ที่ถืออ่ะอ้าวเฮ้ยบอกขอยืมกีตาร์หน่อยไม่ได้ โอ้ยทำเป็นห่วง แต่ของแค่นี้วันหลังอย่าห่วงกันเว้ย นี่จะต้องอันนี้เลยค้อนทำไม ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเว้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโดนไหมเฮ้ยนี่โดนไหมไม่โดนโอ้โหมันหลบได้มันสุดยอดกันไปละเดี๋ยวเดินตามเดินตามอะไรเนี่ย หนีทำไมหนีทำไมโอ้ว้าวอีกแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ยอย่าดี นะแล้วเราก็ได้ค้อนแล้วยังไงหยิบค้อนหยิบค้อนหยิบค้อนตีหนึ่งที ตีสองทีอีกสองครั้งได้แค่สองครั้ง โจะหนึ่ง โจะที่สองค้อนหัก ต้องคิดมากมันต้องคิดมากแม็ก extreme ต้อง extreme ครับโอ้ โอ้ยโดนทะลวงไข่ ต่อยแม่ง finish ครับ finish เลยครับตรงนี้เลย ทึบจึบ FU โจะเข้าไป AA ครับไปใส่ AA ไปแล้วมันไม่สมควรจะจบแค่นี้อะดิ คือไหนๆแล้วก็มาเหนือกว่ามันแล้ว เอาไปถูพื้นแบบเช็ดเลือดเช็ดเลือดหน่อย เช็ดเลือดหน่อยเพื่อนเอาไปเลยเพื่อนเอาไปก่อนอีก จริงๆป่ะชีวิตจริงนี่มันคงจะตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าแล้ว อะไรอะไรอะไรชืบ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  เหวี่ยงขึ้นเวทีหยิบหยิบหยิบดิครับหยิบดิครับหยิบ ไม่หยิบไม่เป็นไรเอาวิ่งขึ้น ไปไหน shoulder block shoulder block shoulder block ขึ้นเชือกครับขึ้นเชือกขึ้นเชือกเร็ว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 มันมาแล้ว นอ neckbreaker เอ้ย signature signature ได้ signature ได้ มันไม่ signature วะโหยมันสานอนให้เราแล้ว โอ้ นะครับไม่ต้องสงสัยทำไมบังคับง่ายจัง ก็ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับเราใช้เป็นเมาส์เล่นจะปลอดภัยกว่า เดี๋ยวไม่ม็อบไม่ม็อบไม่ม็อบไม่ได้แล้วไม่ม็อบใช้ยังไม่หักแต่มันห้ามหยิบของที่ยังไม่หัก เฮ้ยอะไรไหนๆก็มาขอจัดหน่อย อีกหน่อยอีกทีขออีกครั้งน่ะเดี๋ยวเรียบร้อยไม้หัก ใส่ finish แม่งนี้แหละมา ล็อกแม่งแน่นๆเลยครับล็อกให้ตายอย่างนี้แหละ มาจับไม่มีเชือกด้วย ยังไงล่ะเฮ้ยมันยกมันยกไม่ วิ่ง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 ดิครับ โอเคนั่นแหละหยิบน่ะโอเคได้แมมม็อบละแล้วโจ๊ะแม่งหนึ่งทีหักเลย มาเห็นใช้เห็นอยากใช้มันเดี๋ยวช่วย จัดแม่งหนึ่งทีนะครับ จัดแม่งรอบที่สองจัดรอบที่สามไหมรอบที่สามไหมรอบที่สามอีกรอบอีกรอบ รอบที่สี่ เก้าอี้หักนะครับ ต่อได้ต่อได้ต่อ โอเคแล้วเราก็วิ่งวิ่งไปหาที่ทิ้งกัน แมตช์นี้มันจะจบไม่ได้เว้ยถ้า แมตช์นี้มันจะจบได้ถ้ายังมีระฆังถ้าเกิดเราเอาระฆังมาเล่นน่ะมันจะจบไม่ได้ เพราะมันจะไม่มีระฆังให้เคาะไงนะเห็นไหมเล่นแล้ว คืบอย่างมันหมาเลยมาเอ้ยเอาระฆังฟาดหน้า เลือดออกเลือดออกแล้ว เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้โอ๊ย แค่นี้เล่นรุนแรงแค่นี้เล่นรุนแรงโอ้โหแค่นี้มีธงมีถีบใส่เดี๋ยวเธอ โอ้โดนอีกแล้วลุกสิ ลุกดิครับ ทำเป็นเรียกเดี๋ยวเหอะน่าทำอะไรอะว่าวอีกว่าวอีก เฮ้ย สแนปลงมา เอาเก้าอี้มาตีเข้ามาหนึ่งที ครั้งที่สอง ครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่ง เก้าอี้มันแท้ๆกับมันกลับไม่ได้ใช้ละครั้งอีกหนึ่งทีเลือดออกครับเลือดแรงมากตอนนี้ แมตช์ extreme แม่งต้อง extreme จริงเว้ย ก็ลงไม่ได้ละครังแม่งไม่แตกจริงๆจัดให้มา แมตช์ extreme rule มันอยู่แล้วอะ you can see me ปุ๊บยก แล้ว ถือปังเรียบร้อย โจ๊ะเข้าไปหนึ่งโจ๊ะเข้าไปสองโจ๊ะเข้าไปสามครับตีไปเรื่อยๆ เพราะอะไรเลยระฆังมันไม่มีวันพังไงแต่มันจะใช้ได้กี่ครั้งก็แล้วแต่มัน เฮ้ยไม่ neck breaker เต็มเต็มเป็น neck breaker ผสมกับ back breaker หักคอหักหลังครับ เหมือนภาพมวยปล้ำเลย <laughs> เฮ้ยชืบโจ๊ะเข้าไปเต็มเต็มหน้าเดี๋ยววิ่ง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 เฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้เอามาเอามาดิเอามา เฮ้ยเอามา โอ้ โอ้โห ของมันวะไอที่ของที่อยากได้แม่งไม่ให้ ชืบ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 ขึ้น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  ขึ้นแล้วทำไงขึ้นแล้วทำไงถือก็ถือบันไดถือบันไดทำคืออะไร เจ็บเอง ออตันมาแล้วนี่คือศึกล้างตานะครับเนี่ยอยากได้กีตาร์เอามาหน่อยดิ เราอยากได้จริงๆนะเว้ย เฮ้ยขอดิเฮ้ยเราอยากได้กีตาร์จริงๆอะ ไม่ให้เหรอ อ้าวนี่เห็นไหมมันได้เราก็ขอดิครับ นั่นแหละเดี๋ยวเขาจัดมาก่อนนะให้หลับให้หลับ แล้วก็เอากีตาร์มากีตาร์จะเอาเอ้ยจะเอากีตาร์ โหย แม่งเอ้ยเออโอ้ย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 อะไรอะไร โชว์เดินแม่งน่าได้กีตาร์แล้วหนุกละงานนี้มาเลยพี่น้องโจะเข้าไปหนึ่งทีเอ้ยเอ้ยเอ้ย โหเขาจะหยิบได้มันลำบากนะ ไม่มันเลยอะโอ้ โดน บิดฮุบดีทีลงไปเลยไม่ดีอะ เราจะผ่อนแรงให้มันบ้างอะ ผ่อนแรงโอ้ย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  มันต้องรีบบอกเลยไม่ต้องรีบ อะไรอะไรก็ใส่ได้เว้ยในตอนเนี้ยเพราะมันเลือดออกแล้ว เราไม่มีเลือดทำอะไรก็ได้ศึกล้างตาทำทุกอย่างเพื่องานนี้โดยเฉพาะ โชเดินนั่นเลยนะครับ สีหน้าเริ่มบ้าแล้วตอนนี้มาต่อ เมื่อกี้ไม้ทำไม้ม็อบแล้วไปต่อที่ kendo stick โจ๊ะเข้าไปหนึ่งทีโจ๊ะรอบสอง รอบสาม รอบสี่เอ้ยหลบได้หลบได้ทำไมหลบทำไม ไม้หักเลยครับ ไม่จบครับเรื่องแค่นี้มันไม่สมควรจบแค่นี้ ไม้ม็อบต่อมันต้องสะอาดด้วยเดี๋ยวต้องเช็ดพื้นให้เขากัน1 2 3 4ใส่ finish แม่งตรงนี้แหละมา you can't see me เตะ ยกขึ้นแล้ว attitude adjustment แล้วไงต่อ โอ้ยไปกระแทกบันไดเหรอไม่มันเลย ชุบโชว์เดินแม่ง ตอนนี้เรือแม่งเต็มเวทีนะครับ ยังเชื่อพร้อมกับ shoulder block ว้าว เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเลือดออกไม่ใช่เหรอ โอ้ย โอ้โหเลือดแม่งไหลน่ากลัวมากไหลหยดหยดเลย Neck breaker เอ้ย signature signature โจ๊ะเข่าลงไปอ๋อนี่ signature ข้างล่างเลย ขึ้นมาเซ ขึ้นมา ต้องลงไปปลุกใช่ไหม วิธีการปลุกนักมวยปล้ำไม่ยากแค่กระทืบมึงทีมันก็ตื่นเองอะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอยากเอาอะไรขึ้นมาก็เอาขึ้นมาก็ shoulder block โอ้ แค่นี้ใช้พลังไงใช้ความรุนแรงเลยเหรอ แค่นี้รุนแรงใส่เหรอโอ๊ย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 อะไรอะไรแค่นี้แรงใส่แค่นี้แรงใส่เดี๋ยวเถอะ ทืบแม่งกระทืบแม่งกระทืบแม่งกระทืบแม่งมันไส้ shoulder block แม่ง ยังไงยังไงจะขึ้นเชือกอะทำไมอะ ลุกลุกจะหักคออีกรอบ neckbreaker เป็นเกมที่สมจริงมากนะครับ โอ้ยจะใส่ signature อะทำไมแค่นี้ไม่ให้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยสีหน้าเริ่มมีเลือดแล้วเว้ย แต่เลือดเล็กๆน้อยๆมันยังไม่ไหลให้เห็นหรอก ไม่อะเราอยากใส่เป็น submission ต่อยหนึ่งทีเอ้ย ต่อย โอ้ชึบ shoulder เราต้องใส่ตอนที่มันอยู่ห่างเชือกอะไม่งั้นมันเดี๋ยวมันรู้เบรกอีก เดี๋ยว fail ไงเดี๋ยว fail เด้งเชือกเด้งเชือกไอ้กรรมการออกไปโอ้ยโดน เฮ้ย
One, two,
เอ้ย แพ้ fail <laughs> อันนี้แพ้ว่ะ อ้าวแล้วอะไรที่ตัวมันแล้วนั่นนะเลือดเลยเหรอ เลือดเป็นอีสุกอีใสเลย ได้ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าออตัน เลือดมันน่าเกลียดมาก <laughs> เอากระดาษมาติดอ่ะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็แมตช์เดียวพอแล้วกันเดี๋ยวตามไปด้วยแมตช์คู่โหดๆแล้วกันนะครับ โอเค goodbye see you goodbye thank you goodbye ครับ อ้าวปุ่มหยุดอยู่ไหนอะ เฮ้บ๊ายบาย